ทุกคนวันนี้นะคะลินได้เก็บบรรยากาศตอนที่ลินพาวิลเลียมไปเล่นที่ Play Center มาฝากทุกคนค่ะ ก็จะเป็น Indoor Play เนาะที่เล่นสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยจะได้เล่นสนุกสนุกแล้วก็เป็นการเรียนรู้ของเด็กกันเนาะเออประมาณนี้นะคะสะอาดมากๆเลยนะคะ ก่อนที่ลินจะมาเนาะก่อนที่ตัดสินใจจะมาอะไรเงี้ยเออเพราะว่าที่นี่ที่อังกฤษนะคะ พายุเข้านะคะอาทิตย์นี้นะคะ ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากๆนะคะ ลมแรงนี้ไม่ใช่ลมแรงเหมือนบ้านเรานะคะ คือลมแรงแบบอย่างลินอย่างเงี้ยเออใครตัวเล็กๆอ่ะล้มได้เลยนะคะทุกคนต้องหาที่เกาะอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็ลินจะมาเล่าให้ฟังเนาะอย่างเช่นจะมาที่นี่อะไรเงี้ยก็ต้องมีการจองก่อนจองแล้วก็จ่ายออนไลน์ก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เขาแบบว่าส่วนมากเขาเน้นออนไลน์อะไรเงี้ยเออนะคะ ก็มันก็จะมีแบบว่าบางสิ่งบางอย่างก็จะไปตามแบบจ่ายตามเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากสะดวกสบายนะคะ จะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยก็ต้องจองออนไลน์อะไรเงี้ยเออนะคะเผื่อใคร plan ที่จะมาเที่ยวอังกฤษเนาะลินก็จะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเออนะคะ อย่างเช่นจะพาลูกมาเล่นที่นี่อะไรเงี้ยก็ต้องจองผ่านออนไลน์ก่อนอะไรเงี้ยเออจ่ายจองแล้วก็จ่ายออนไลน์ก่อนเนาะเขาก็รับ walk in นะคะทุกคนแต่ว่าโอกาสที่จะเต็มเยอะมากๆนะคะ คือก็ไม่แนะนำนะคะเออแนะนำให้จองก่อนนะคะหรือว่าใครจะไปดินเนอร์อะไรเงี้ยเออไปร้านอาหารอะไรเงี้ยต้องมีการจองก่อนอะไรเงี้ยเออบางร้านเขาไม่รับ walk in เลยค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบว่าเออไปตามห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยเออก็ไปปกติอะไรเงี้ยเออจะมันไม่ต้องจองอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบว่าบางคาเฟ่นะคะ afternoon tea อะไรเงี้ยก็ต้องจองค่ะทุกคนเออทุกสิ่งทุกอย่างเนาะต้องมีการจองที่นี่ ไม่ว่าเราจะไปเจอขนาดพ่อแม่ลูกจะไปเจอกันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องนัดก่อนค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเดินดุ่มๆเข้าบ้านเขาเลยอะไรเงี้ยเออถึงจะเป็นพ่อลูกกันก็ไม่ทำแบบนั้นนะคะ ต้องนัดก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะบ้านคือแบบโซนส่วนตัวมากๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยไปเล่นกันที่บ้านกันอะไรเงี้ยเออนะคะ ถ้าเกิดจะนัดเจอคือนัดเจอที่อื่น ถ้าเกิดไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนสนิท เขาจะไม่ค่อยแบบว่าเชิญมาที่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะเล่าสู่กันฟังเนาะเออพอมาอยู่ที่นี่ก็จะแบบเรียนรู้วัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ยเออนะคะ หรือว่าใครจะ plan จะมาเที่ยวที่นี่เนาะแลกเงินสดมาไม่ต้องเยอะนะคะ ที่นี่เขาใช้แบบว่าบัตรเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตกันทั้งนั้นนะคะ contactless เนาะ tap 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 เอาอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าบางร้านเขาก็จะมีราคาขั้นต่ำแจ้งเราอะไรเงี้ยเออนะคะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ร้านอาหารตามแบบว่า food street street food อะไรเงี้ยเขาก็รับบัตรกันทั้งนั้นนะคะ แต่ก็จะมีบางร้านนะคะที่แบบว่าต้องใช้เงินสดอยู่นะคะ พกมาเผื่อไว้แท็กซี่อย่างเงี้ยเออเขารับบัตรกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าบางมันก็จะมีบางทีเนาะคือพกเผื่อไว้ต้องมีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยอะไรเงี้ยพกเผื่อไว้จำเป็นต้องใช้ค่าแท็กซี่ค่านั่นค่านี่อะไรเงี้ยเออนะคะ แต่ว่าเล่าสู่กันฟังเนาะส่วนมากใช้บัตรอะไรเงี้ย